สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศงานประกวดพระของ น้องกันนะครับ
สมเด็จพระนางพญาขึ้นชื่อ
อันนี้พระที่มาแบ่งให้เช่าบูชานะครับ
โลก นี่ก็เรียกว่า
ก็ได้รับความสนใจจาก
เป็นภาคี
ผู้ร่วมงานอย่างมากมายเลยนะครับ
พระธาตุเด่นพระรอด
อันนี้เป็นพระสมนาคุณสำหรับคนส่งพระเข้าประกวดนะครับ
ลำไยนางกระที จามเทวีศรีหริภุญชัยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกำเนิดของพระรอด
เนี่ยนะครับใครซื้อบัตรแล้วก็ส่งประผ่านก็จะได้รับพระตามที่เคยแจ้งไว้ ให้ทราบไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้บรรยากาศของคนที่มาส่งพระในห้องนะครับ
นี้ก็เรียกว่า ส่วน
โต๊ะนี้นะครับอา
ที่ดังในจังหวัดกำแพงเพชรก็
จารย์อ้วนพระทองนะครับ กำลังตรวจสอบพระให้สมาชิกก่อนเข้าส่งนะครับ
รอดของเรานะครับ เป็น
ถ้าไม่ผ่านด่านนี้ก็อย่าหวังผ่านด่านถัดไปสวัสดีครับ
ศิลาแรงใหญ่ หวานน้ำมันลายกระบือ
นี่นะครับ
เรื่องลือมรดกโลกอันนี้คำกล่าวของ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระของสุพรรณ
นี่นะครับ
ส่วนสุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อ
ก็มาไล่ดูกันก่อนนะครับว่าพระเก๊แท้ยังไงนะครับโต๊ะอาจารย์
เรื่องลือพระเครื่อง สูงเปลือง
อ้วนพระทองนะครับ
สูงนักประวัติศาสตร์แหล่งป่าศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง อันนี้ก็เรียกว่าจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดจะไปสุพรรณบุรีก็อยู่ ในคำกล่าวขวัญของจังหวัดสุพรรณเป็นแดนยุทธหัตถี
อ้าว อาจารย์เอาพระอะไรมาส่องครับ
วรรณคดีขึ้นชื่อ
วันนี้วันเรื่อยๆครับอาจารย์เอาอะไรมาส่อง
เรื่อง เครื่อง สูงนักประวัติศาสตร์แหล่งป่าศิลปินภาษาถิ่นชวนฟัง
เอาพระอะไรมาส่ง หลวงพ่อเงินนี่นะครับ
ภาษาจังหวัดสุพรรณ
หลวงพี่เอาพระมาส่องประกวดเพื่อความสบายใจ
อันนี้ก็เป็น
หลังที่ผายเลย
ท่านได้สร้างขึ้นพระผลสุพรรณ และเป็นวัตถุดินที่อยู่ใน
เจ็บใจยิบ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวคุยกันครับผม
เบญจภาคี เบญจภาคีเป็นคำกล่าว
นี่นะครับบรรยากาศการส่องพระเข้าประกวดครับ
ในการสร้างพระเบญจภาคีโดยเฉพาะเลยนะครับตามในแค่นั้น
ครับพระอาจารย์ทองทิพย์นะครับ
เทศที่อยู่สมเด็จวัดระฆัง
นำพระเข้ามาส่งประกวดนะครับ
เป็นที่ดังทั่วไทย หัวใจของชาวพุทธนะครับ เป็นที่
นี่นะครับบรรยากาศการส่องพระเข้าประกวดครับ
มีความศรัทธาแล้วก็
ครับ
นะครับ
ขอบคุณ FC ช่วยดูโฆษณากันด้วยนะครับ
ในความ มีความเชื่อ
ผมจะได้มีตังค์ไปทำคลิปนี่
ความเชื่อในการทำวัฒนธรรมบางขุนพรหมประวัติในการสร้างก็มีหลายยุคหลายสมัย ท่านใดได้ครอบครองสมเด็จพระระฆังแท้ๆ
นี่นะครับอาจารย์สุเทพก็ให้
กล่าวอย่างนี้ว่า
มาให้บริการนะครับ
เป็นมงคลในชีวิต
อาจารย์พลนะครับ
นะครับประวัติในสมเด็จพระระฆังดังก็มีประสบการณ์มากมายนะครับอย่างพวกที่มีอิทธิพลพวกนักเลงสมัยก่อนนะครับ
นี่ ป้าหมูเจออะไรเจอคนแฝนพระแบบนี้เหรอครับ
ได้ การโดนระเบิดโดน
นี่นะครับ
อะไรโหลายอย่าง
ป้าหมู ไม่เคยแฝนพระสามเศร้าเอ้ยพระอะไรนะ
แถวปลอดภัยก็กลายเป็นชื่อ เด็กโด่งดัง
ไม่ใช่เขาเรียกว่าพระไม่เช่า
จริงในประวัติศาสตร์ประเทศนะครับอดีตนี้ก็ถือว่า
เขาเรียกพระอะไรนะ
โอ้เจ้าพ่อเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เออ
เพราะว่าในสมัยอดีตนะครับ
นี่นะครับป้าหมูคิดว่าจะมีคนมาแขวนแบบนี้ไหม
ก็ แต่ละเขตมีใครบ้างอะไรบ้าง
ป้าหมูยังแหวนแล้ว
ถ้าไม่มีของดีนะครับผมไม่ดังนะครับ
นี่นะครับนี่
เนี่ย
ไม่มีของดีไม่มีสมเด็จแต่ละจังหวัดมีของดีที่โด่งดัง
เห็นไหม
เหมือนกับ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในการเลี่ยมทำให้แขวนได้
เราของในตัว สังเกต
โอ้ป้าหมูแขวนอย่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ ไปเสือฝ้ายเหนือเขต
นี่นะครับดูป้าหมูพระสมเด็จนะครับ
โอ้โหเยอะแยะไปหมด แล้วแต่ละคนถามว่า
ป้าหมูอย่างกับหีบนี่หีบอะไร
ทำไมมีชื่อเสียงทำไมอยู่ได้นานคน
เป็นอัญมณีค่ะ
ทำไมรอด
เป็นอัญมณี
ที่เป็นของเก่าเก็บมานะคะ
การ
ครับ
ตามล่าตามเก็บกันเพราะว่า
นะคะ
ได้ของดีจากเกจิ
เป็นอันยังเป็นของเก็บ
อาจารย์
มีทั้งกำไรนะคะ
ในยุคสมัยนั้น
ครับ
มี
นะครับ
ทั้งกวาด
เก็บเป็นพันดีเนี่ยต้องบอกเลยครับ
ครับ
มีแต่ของดีเยอะนะครับ
ดูสิคะ
เป็นเครื่องรางของขลัง
อันนี้ค่ะ
นะครับ
และข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จไม่ใช่
เจ้าพ่อเยอะมาเรียนเยอะแต่ว่าสมัยก่อนเขาว่า
พลอยเสก
นะครับเสือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
สมัยก่อนทำไมถึงเรียกว่าเสือว่า
เดี๋ยวป้าหมูอธิบายหน่อยว่าเครื่องประดับนางในเนี่ยหรือเป็นอะไรอันนี้เป็นเครื่องประดับนะ
ใช่ค่ะเครื่องประดับนางในนะคะ
แต่เสือเนี่ย
ครับ
เป็นเครื่องประดับนางในอันนี้แท้นะคะ
แต่ว่าคน
ครับ
พลอยก็ได้วัดพลอยกันบ้างแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็นี่ก็แหวน
คนไม่ได้เป็นเสือโดยธรรมดา
แล้วก็
อ้าวป้าหมูได้มายังไงอ่ะมีเหมือนกันนะ
ได้จากตรงนี้
เพราะว่า
ให้เดือนเกิด
ไม่ได้เกิดมาอยากไป
หลานเอามาให้
อ๋อวันเขาประกาศไว้แล้ววันเกิดเขา
อะไร อันนี้ไม่กล่าวให้บางท่านเคยรู้
อ๋อนี่
ว่าทำไมเขาจึง
อันนี้เป็นสิ่งที่ป้าหมูภูมิใจเลยนะครับ
ครับ
ไหนยกโชว์หน่อยนี่
ว่าจะทำอะไรมันก็ เกิดประโยชน์นะครับ
ไหนป้าหมูสายนี้มีคนเล่นเยอะไหม
ใช่นี่นะคะ
ครับ
อะไรสำเร็จ
ตอนนี้ยังไม่มีคนเล่นเยอะนะคะแต่ต่อไปไม่แน่
นะครับ
ต่อไปไม่แน่เพราะว่าเขาไม่เคยเห็น
ตามครูบาอาจารย์
นะคะต่อไปไม่แน่
เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็น
นะคะ
นี่จะมีรูปสมเด็จโตไว้ทุกอัน
ใช่ค่ะ
บางท่านก็ฟ้องหลวงปู่
นี่ข้างหลังเป็นสมเด็จโตค่ะ
ครับผม
ข้างหน้าก็จะเป็น
สมัยก่อนนี่ก็จะมี
ค่ะ ไปเป็นไพลินสีน้ำเงิน
หลาย
เป็นไพลินสีน้ำเงิน
ยุคส่วนใหญ่ยุคนี้นะครับ
ใช่ไพลินสีน้ำเงินนะคะ ไพลินสีน้ำเงิน
สังเกตสุพรรณบุรีนครปฐม เยอะแยะไป
ป้าหมูวันนี้มีคนส่งพระสายวังเข้าเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะค่ะ
เสือด่างต้นด่างอะไรแต่ส่วนมากแค่ฆ่าคน
นี่แล้ว
ก็แฟนป้าหมูทั้งนั้นนะคะ
อะไรนะ
ทำอะไรไม่ได้
แฟนป้าหมูทั้งนั้นนะที่มาเนี่ยดูสิ
ป้าหมูไม่เอาหลานสาวมาบ้างอะ
อ๋อนี่ไงคะหลานสาว
ไม่ใช่หลานแท้ๆ
ป้าหมูมีแต่
ผม ถ้าลูกสาวมาลูกสาวคนรุ่นเดียวกับผมอะต้องเป็นหลานแล้วรุ่นนี้
ใช่
ไม่เอาหลานสาวมาช่วยงานบ้างอะ
ป้าหมูจริงๆแล้วเนี่ยหลานสาวไม่ได้ออกไปไหนแล้วค่ะ
ฮะ
อยู่เมืองนอกค่ะ
นี่
ครับ
ขอบคุณครับป้าหมูครับผม
อันนี้ก็ถือว่าคนไม่มีสัจจะเคล็ดลับหรือว่า
ได้ยินดีค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเรา
เจอกันวันไหนนะ
ปลอดภัยเพราะว่า
3 ธันวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวัตถุมงคลที่ท่าน
66 ค่ะ
ป้าหมูเกิดวันที่อะไร
สมัยก่อนเนี่ย
ไม่บอกแต่บอกเดือนเกิด
ไม่ใช่ เดือนไหน
เดือนธันวาค่ะ
เผื่อ FC เอาของมาให้ไง
บูชา
มีมาแล้วไงเนี่ย
นี่
หลานๆเอามาให้แล้วไงเนี่ย
ขอบคุณมากครับป้าหมู
เรียกว่าของดีในแต่ละจังหวัด
อันนี้บรรยากาศงานประกวดพระนะครับ
นะครับนี้
คนเล่นพระสายวังก็จะชอบกันหน้าไม้นะครับ
ผมบอกว่า เป็นแดงนิทานผีก็นะ
อันนี้นะครับ
ขึ้นชื่อก็ถือว่าอยู่ในจุดที่อยู่ในชุดพระที่เขาต้องเอามาอยู่ในราคาที่เซียนเอามาอยู่ในชุดสากลนิยมเขาเรียกเบญจภาคี
นี่กรรมการนะครับ
เบญจภาคีก็เนี่ยสุพรรณ
วันนี้น้องหญิงกำลังเอาพระเนื้อทองคำมาประกวดนะครับ
การก็คือเป็นพระสมัยก่อนนักรบ
เดี๋ยวเก๊แท้ก็รู้กันว่าเขาเล่นกันหรือเปล่านี่นะครับ
ครับต้องใช้ทหารไปสู้ฟัน สู้กับพวก โจร
ค่าประกวด
อะไรอย่างเงี้ย
พระโลหะพระบูชาองค์เท่าไหร่นะ
ที่ทำให้ทหารทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยมาได้
องค์ละ 600 เท่ากันนะครับ นี่
ก็ได้จากการสร้างภาพของสุพรรณ
อาจารย์ต้นก็มานะครับเราเจออาจารย์ต้นในกลุ่มพระกิ่งปาวเรศนะครับโต๊ะที่ห้า
นะครับไปสู้รบกับพม่าสู้รบกับโจร นะครับไปตีบ้านตีเมืองนะครับ
ก็เสียงอาจจะตีนิดหนึ่งครับเพราะว่า
สู้ต่อสู้มาก็ไม่เป็นอะไรนะครับ
โฆษกเขาจะพากอยู่ตลอดเวลานะครับ
ประเทศ พม่าหรือประเทศที่เป็นคู่ต่อสู้อดีต
นี่บรรยากาศของคน
ยังบอกเลยว่าทหารไทยทหารผี
ที่ส่งพระมาประกวดนะครับ
นะครับฟันเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
นี่นะครับ
ฟื้นขึ้นมาสู้ต่อได้อีกจนสู้ไม่ไหวก็มี
ส่วนใหญ่เป็น FC ทางช่องนะครับ ที่
นี่ก็เรียกว่าด้วยวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์นะครับฟันแทงจนแทบพับล้มลงไป
นำพระเข้ามาส่งเข้าประกวดนะครับ FC น้องกัน FC ทางช่อง FC พระสาย
ขึ้นมาฟันต่อได้อีก
อนุรักษ์นี่นะครับ
นี่ก็เรียกว่าของดีจากวัตถุมงคลนะครับเนี่ยก็เหมือนกันความเชื่อมั่นคนสมัยก่อนนี่นะครับเขาแน่นอน กำพระและการปล่อย
นี่นะครับ
พูดคำไหนคำนั้นนะครับ จะไม่มีการพูดอะไรที่แบบว่า หยาบคายหรือว่าสาปแช่ง
บรรยากาศของคนที่มาส่งพระเข้าประกวดนะครับ
ครับก็คือของดีสมัยก่อนก็ถือพระขึ้น
คุณหนาฝาข้องนะครับ
ฟันแทงไม่เข้านะครับเนี่ยเขาเรียกว่าท่านให้ถือของผ่านขึ้นนะครับไม่ใช่อาราธนาอย่างเดียวแบบ
นี่นะครับ วันนี้ ผมเจอพระส่งพระเข้าประกวดนะครับ
ครับอันนี้ก็เหมือนกับ
นี่นะครับ
ผู้ ของ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยนิดนึงนะครับว่า
สมัยก่อนเคยเอาไป
พระอะไรจะ
ใช้
ส่งเข้าประกวดนะครับ
คือว่า มีประสบการณ์มาเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาถือจริงๆการสู้รบการต่อสู้หรือว่า
พอเห็นหน้าเห็นตาเลยนะ
ครับผม
จะเป็นทาง
ทำหน้าก่อนไม่ก่อน
นี่
ทำอะไรแล้วแต่คนสมัยก่อนถือแต่ว่า
พระอาจารย์กราบนมัสการครับพระอาจารย์วันนี้เอาพระอะไรมาประกวด
โอ้เยอะเลยเป็น 10 20
แค่เป็นคาถา
นี่นะครับเราอยู่กับพระอาจารย์ทองทิพย์นะครับว่า
คาถาว่าที่
เนี่ยหลวงพ่อเงินล้วนๆ
ครับ
พระอาจารย์หลวงพ่อเงินส่วนใหญ่ได้มาจากไหนครับ
ไม่ เหมือนแม้แต่ถือคาถาไปข้างหลัง
จากวัดบางคลาน
ครับ
นะครับบางทีโจรหรือว่า
เนี่ยที่วัดเนี่ย
ครับ
แม้แต่เจ้าหน้าที่ตามล่าตามเก็บตามจับ
ที่วัด
ส่วนใหญ่เอามาจากวัดบางคลาน
หาไม่เจอหายตัวได้อีก
ใช่
คือ
อันนี้สมบัติตกทอด
บางทีได้ท่องคาถา
อันนี้เป็นสมบัติตกทอด
สามารถป้องกัน
ใช่ ยังมีเยอะ
ความตัวบังตาได้มองไม่เห็น
เวลาท่านจะมอบให้ใคร
นะครับโอ้มีความอาจารย์
ใครที่ได้รับมอบพระนี่นะสบายใจได้
ใช่
ความศักดิ์สิทธิ์ของครูอาจารย์
เพราะว่าพระไปตรวจพระเพื่อให้
เรามาประกวดครั้งที่แล้วก็ได้ที่หนึ่งไปหลายองค์
สามารถพัฒนามาได้
อันนี้มีเนื้อดินเหรอครับ
เอาสิ่งที่เป็นย่อยๆที่เราได้ยินได้ฟัง
นะ นางพญาพิโลกสิ
อ๋อนี่นะครับ
มาเล่าสู่กันฟัง เพราะ
เอานะ
คนพิโลกไม่มีก็
ว่าพระนี้สมัยก่อน
นี่พระอาจารย์ทองทิพย์เอาพระเข้ามาประกวดที่นี่นะครับ
แสดงว่าผมไม่ได้เอาครีมมาอ๋อมาแล้ว
เป็นเรื่อง หาได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินสมุทรปราการนะครับ
นี่นะครับ พระอาจารย์ พระเนี่ยถ้าจะแบ่งจะให้จะมอบให้ญาติโยมเรื่องเป็นที่ระลึกในงานบุญไหม
พระที่ทุกคนก็อยากแสวงหามาครอบครอง ก็หลวงพ่อเงินจังหวัดเพชรบุรีก็
ก็แล้วแต่เนาะ
อยู่ในจังหวัด
ครับ
ภาคกลางนะครับที่นั่งเขตหน้าหาเอาไว้
ใครมา ถวายพระป่ามั่งอะไรมั่งก็ไป
ตามสมควรนะครับ
บูชา
เออ
ไม่ใช่ถวายพระป่า100ได้พระองค์หนึ่งนะครับ
เขต แดนจังหวัดพิจิตร
หลักหมื่นนะครับถึงได้พระไปนะครับ
แล้วก็เขตนครสวรรค์ก็เป็นหลวงพ่อเดิม
ก็วันนี้เจอหลวง
เพราะอย่างน้อยเราก็เสียค่าส่งองค์ละ 600 700แล้ว
หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพงวัดช่องแค
แล้วมาไกลค่าน้ำมันรถ
นี่นะ
ก็เป็นพระที่
เป็นหมื่น
นี่นะครับ
คนนั้นเคยได้ยิน
พระ เพื่อความสบายใจของญาติโยม
การมาก็มากมาย
หลวงพี่ก็ต้องเพื่อความสบายใจของพระด้วย
ตรงนี้ก็ เลยอยากจะหาเก็บ
ใช่
พระจะได้มี
สมัยก่อนนี้นะครับ
คือเวลาให้ญาติโยมญาติโยมจะสบายใจ
ท่านก็
ใช่
ครับผม
เอาไปก็พร้อมไปประกาศพร้อม
เชี่ยวชาญในเรื่องวิชาอาคม ในเรื่องที่จะ
นี่นะครับอันนี้ของพระของ
ต่อสู้ทั้งพวก
ของวัดเลย
อาจารย์
วิญญาณ
ของนี่แหละ
นะครับ
ของพระอาจารย์เหมือนกัน
ใช่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
พวก โจรพวกอะไรป้องกันได้หมดก็เพราะของดีจากครูบาอาจารย์สมัยก่อน
อ๋อ นี่นะครับ ก็ เวลาญาติโยมไปถวายพระเนี่ยพระรับไว้หมด
ถ้าเราไม่หาเก็บรักษาไว้แล้วใครจะหา
แต่เวลาพระจะมอบให้ญาติโยมพระมอบให้หมดนะครับ
ก็ของดีมันอยู่ใน แต่ละจังหวัดนั้นมีเยอะมากมาย
อันไหนไม่แท้ไม่ถึงนะครับไม่มอบให้
เนี่ยผมยังคิดเลยแต่ก่อนเนี่ยผมยังแสวงหา
นี่นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับนี่ FC ทางช่องทั้งนั้นนะครับที่มาตรวจสอบพระ
ไม่เจอสักทีก็เลยของเก๊ มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็ยังหายาก
นี่
ถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เจอแต่ของเก๊เดี๋ยวนี้ทำมาฝีมือก็ไม่เบาแต่ละ
อาจารย์เรานั่งได้อาจารย์ เอาพระอะไรมาตรวจครับ
เนี่ยแหละรวมๆกันนี่แหละ
ช่างแก่
เดี๋ยวรวมกันนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงจุดอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระอาจารย์
ก็เรียกว่าทำมีดมาก็เรียนแบบได้เรียนมาก ท่านจึงไม่ศึกษา
ทองทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับกราบนมัสการครับ
แต่ผมยอมรับว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับเพียงว่าตกลงท่าน นักเรียนรู้
นี่นะครับ
เพราะว่าเรา
เรามาเจอพี่เปียกนะครับ
ศึกษาเรา
พี่เปียกเอาพระอะไรมาประกวดเนี่ย
เห็นความเป็นจริงได้นะครับ
วันนี้เหรอครับ
อันนี้ท่านไหนมีโอกาสเจอ
ครับ
เยอะเยอะ
นะครับ เก็บรักษาไว้ดีๆนะครับก็จะได้เห็น
ส่วนมากเป็นวัดพับแล้วก็เป็นกิ่ง
บ่อยๆนะครับใน
เป็นวัดพับแล้วกิ่งปวเรศแล้ว
เขต
ครับ
ก็มี
ต้องเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคงวัดช่อง
ผู้หลายองค์อ่ะจำ
ครับ
แค
ไม่ได้16 องค์
10 กว่าองค์
เป็นพระที่มีประสบการณ์
พี่เปียกพระที่บ้านส่วนใหญ่ที่ผมไปเปิดตู้นั้น
ท่านเคยได้ยิน
มาจากไหน
ความเรื่องลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้ว
มาจากกุจริงๆมาจากหลวงพ่อบุญเย็น
ที่จะ
ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว
หาไม่ได้
ครับ
ครับ
เพราะว่า
นี่นะครับ
แต่พระท่าน
ในเขตนครสวรรค์นี่เขาเรียกว่า
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อจะเป็นพ
เป็นเขตความศักดิ์สิทธิ์
สมเด็จ
ระสมเด็จพวกอะไรเนี่ยเยอะเยอะมาก
เดิมหลวงพ่อคงเลย
ครับ
เรา
คนไหนดีดีใจด้วยนะครับถ้า
ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นพระดีๆเก่าๆก็เก็บไว้จนสุดท้ายแล้วโควิดมาก็เลยลองไปประกวดดู
เจอของจริงของแท้ไว้นะครับ ตัวไม่ไหนสบายสบายใจ
ครับ
ปรากฏว่าได้มหาศาลเลยเป็นร้อยๆองค์
นครสวรรค์ ครับเก็บไม่ได้เลย
คือส่ง100 นึงได้
ส่วนจังหวัด
ไม่น้อยกว่า90
ชัยนาทก็นะครับก็เป็น
วันนี้งานนี้มาส่งกี่องค์
วันนี้ส่งแค่ 16 องค์ไม่ได้เตรียมตัว
ถิ่นหลวงปู่สุขนะครับ ถิ่นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ไม่ได้เตรียมตัวนะครับ
คว้ามา
เดี๋ยว
ก็เรียกว่าเป็นเหรียญเหรียญเพชร
เจอกันงานอาจารย์สุรพล
ใช่
คา
3 ธันวา
มีอาจารย์สุรพลก็น่าจะเยอะครับ
ผู้สุขนี่ก็ปี 2460 นะครับ
ครับผม นี่นะครับขอบคุณครับ
รุ่นแรกเลย
ครับครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
การไม่ได้ที่แยก
นี่นะครับบรรยากาศของการส่งพระเข้าประกวดนะครับ
ปิตา หลวงพ่อทักวัดโล วัดทอง ทองวัดลาดโยธา เดี๋ยว มันจะกลายเป็นพระที่อยู่ต้อง แต่พระที่ แสวงหาไว้ไม่ต้อง ไทย อันนี้
โต๊ะหนึ่งที่ไม่ว่างเว้นจากคนเลยนะครับ
ใดในของดีก็อย่าลืมเก็บรักษาไว้
คือการส่องพระด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ
มีเยอะ ผมว่าของอันนี้มันหายากจริงๆอันนี้ก็ในวัน นี้ก็จะประชาสัมพันธ์ต่อทุกท่านนะครับเพื่อนสมาชิกพี่น้องทุกคน ก็อย่าลืมในเดือนมีนาของปีหน้าเลยเนาะกระโดดไปปีหน้าเลยเรามีโอกาสพบกัน ร่วมกันในสิ่งที่ ดีๆโชคดีมีชัยปี 2567 นะครับจะมีการประกวดของเราอีกที่เก่าเวลาเดิมนะครับก็วันที่3นะครับก็วันที่เหมือนเดิมนะครับวันที่3มีนาคมปีหน้านะครับมาพบกันอีกในงานประกวด จะมีสิ่งดีๆให้กับเพื่อนสมาชิก อะไรที่จะมามอบให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนเราก็จะจัดสรรหามาให้เพื่อนอีกนะครับเอาละตอนนี้ได้ท่านใดส่งประกวด5องค์มารับค่าเหรียญหลวงพ่อมุกนะครับหลวงปู่มุกนะ1 เหรียญนะครับอันนี้พิเศษ ให้เป็นงานสินน้ำใจเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับถ้า10 องค์นี้ก็มารับ พระพิมพ์บรรทาเขาเรียกพระบังคับ พระสมเด็จบังคับเป็นพิมพ์ทาสีมา1 องค์นะครับ ถ้า20 องค์ขึ้นไปก็มารับพระปิตาหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุนนี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่คนแสวงหาอยากได้เหมือนกันบางทีบอกตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่คนไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ ปี 40 เนี่ยเป็นปีรุ่นแรก
ครับ เดี๋ยวไปส่องกัน
ดูก่อน
40 41 ประมาณเนี้ย
ครับ
หลวงปู่หมุนไม่ค่อยมีใครสนใจเลย
ครับ
มันใหม่เพราะว่ามันเก็บ
พอท่านได้สิ้นไป
ครับ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้เขาดูเช็คก็ได้
แล้วครับ กลายเป็น
เดี๋ยว
ลองให้เขาเช็คดีกว่า
หากัน
ครับ
ถ้าผมไม่ให้เช็คเองเขาจะได้ไม่
นะครับประสบการณ์เพียบเลย
อ่ะได้
เกรงใจ
ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยอยากมีเก็บไว้ครอบครองนะหลวงปู่หมุนนี่ก็ถือว่าเป็นพระอยู่นี้ยังไม่นานแต่ว่าประสบการณ์ที่คนอยากเก็บไว้เพื่อ คุ้มครองรักษาหรือว่าเป็นการสะสมไว้เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับน่าเก็บไว้ ของเก๊ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าทางประธานเรานั้นก็เก็บมานานแล้วสมัยยุคท่านก็เลยอยากจะมอบแจกให้กับเพื่อนสมาชิก พระปิตาหลวงปู่นี่ก็ถือเรียกว่าจะเป็น พระที่โชคลาภเห็นตานอกลืมตาใน ครับให้มองเห็นข้างในกับเห็นข้างในโชคลาภเรียกว่าเป็นพระที่มีโชค ให้โชคให้ลาภพระปิตาความหมายแล้วพลังบารมีก็ นะครับก็ไม่เบาเลยนะครับบารมีหลวงปู่หมุนวัดป่าบ้านตา
นะครับก็จะมีการตรวจสอบด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับเพื่อความเข้าใจตรงกันของพระนะครับ
ครับ จังหวัด ศรีสะเกษ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความศรัทธาหลวงปู่หมุน เป็นที่รู้จักเรียกชื่อแล้วนะครับอย่าลืม วันนี้ส่งพระประกวด20 องค์รับหลวงปู่หมุน1 องค์ ก็ส่ง ถ้าส่ง50 องค์นะครับ ส่ง50 องค์ก็จะได้รับพระสมเด็จอู่ทองนะครับ พระสมเด็จอู่ทอง1 องค์ ถ้าส่ง100 องค์ก็ จะได้สมเด็จล้าน6 องค์นะครับ มอบให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน นะครับ1 องค์เป็นสมเด็จวัดใหม่ ในยุคสมัยท่านพระอาจารย์ชมเปิดปี 2500 นะครับเป็นเปิดนะครับ ในการที่ทำพิธีที่มีท่านพลเอกประภาสจารุเสถียรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเปิด ยุคนั้นดังมากนะครับ ทำให้พระยุคนั้นไม่พอแก่การจำหน่ายเพราะเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ทำให้ทุกคนอยากมีไว้ครอบครองเพราะแต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ย มันก็ถูกน้ำท่วมก็อะไรจนทำให้เจดีย์นะครับชำรุด ทำให้พระที่ถูกขโมยออกไปก็พอสมควร ก็เลยทำพิธีการเปิดกุขึ้นมา ทำให้ทุกคนแสวงหาบูชากันนะครับ ในยุคสมัยนั้นบูชาองค์นึงก็เป็นพันนะครับ 2,000 3,000 ก็ไม่ใช่ถูกนะครับปี 2500 นะครับถ้าย้อนหลังไปดูเลยถือว่าจำนวนบูชาราคาก็ถือว่า ยุคนี้ก็คงจะหลายตังค์ นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่สามารถมีได้ตรงนั้นนะครับ ก็หาสมเด็จ หลวงปู่ลำพูก็ได้ที่สร้างนะครับ ปี 02 บรรจุใหม่ ก็เหมือนกันได้มีพุทธคุณ นะครับของเนื้อของเก่าผสมอยู่ด้วย หรือถ้ามันไม่ หรือว่ายังไม่เชื่อมั่นที่จะขายก็นะครับหาสมเด็จเผ่าก็แล้วกัน สมเด็จเผ่าก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะสมเด็จเผ่าเพราะว่าในการสร้างยุคสมัยเผ่าศรีอานนท์นะ ก็จะมี พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์หลวงปู่แต่ละองค์มาทุกจังหวัด มาทุกจังหวัดนะครับมีสมัยยุคนั้นก็จะมีหลวงพ่อสุด หลวงปู่ โต๊ะโอ้เยอะมากนะครับยุคสมัยก่อน
สวัสดีครับขอบคุณที่ทักทายครับ
นะครับ
ที่ไหนเนี่ย
มาร่วม
อยุธยา
ปลุกเสก
พัทยา
ครับในปี 2495 นะครับก็จะมีหลวงปู่ครูบาอาจารย์มาโดยที่มาร่วมปลุกเสกด้วย ในประเทศเราเนี่ยมาทั้งหมดทั่วประเทศเลยนะครับถือว่าเป็นพิธีใหญ่ สมเด็จเผ่านะครับอย่าลืมสะสมนะ เจอแล้วนะครับมีโอกาสเห็นบูชาไว้นะครับก็เป็นภาคีในพิธีนะครับพิธีที่แบบ ใหญ่มากนะครับเป็นพิธีที่นิมนต์พระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศมาทำพิธีอธิษฐานจิตนะปลุกเสกนะครับตลอดวันตลอดคืน นี่เรียกว่าเป็นพิธีดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ แนะนำให้ทุกท่านได้พบเคยมีโอกาสเก็บก็ เก็บไว้เถอะนะครับจะหายากแล้วของดีๆในยุคสมัยก่อนจะไม่ค่อยได้เจอนะครับ วันนี้เราก็ แนะนำกันไปเพื่อได้มีโอกาสใครได้ก็นะครับ เก็บรักษาเอาไว้
สวัสดีครับขอบคุณที่ทักทายครับ
เรา นะ
นี่นะครับ FC ก็เข้ามาทักทายกันเรื่อยๆครับ
วันนี้ก็ ท่านสมาชิกก็คงจะประมาณลงไปบ้างแล้วในเรื่องของพระที่ส่งประกวดนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับส่งประกวดก็ขอเรียนเชิญนะครับ ก็ ส่งมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบมากเพราะว่า เวลาก็ยังมีพอสมควรนะครับตอนนี้ทาง คณะกรรมการเราก็ยัง นั่งนะครับนั่งรอเพื่อนสมาชิกทุกคนเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบร้อนอะไรก็จะปิดการรับ ตรวจเช็คค่าเข้าประกวดก็จะประมาณ บ่ายสามเนาะประมาณ3 โมงประมาณนั้นตาม กติกาของเราจะได้มีเวลาที่จะ คัดกันกองพระความสวยงาม
นี่นะครับบรรยากาศของการประกวดพระนะครับ
อีกทีหนึ่งให้กับท่านสมาชิกทุกท่าน จะได้คัดพระเพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับท่านสมาชิกทุกคนที่ท่านมีพระสวยงามก็จะจัด ทุกท่านให้ทุกท่านมารับถ้วยรางวัลหรืออาจจะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธร นะครับซึ่ง เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่จะมอบให้กับเพื่อนสมาชิกหรือพี่น้องของเพื่อนทุกคนได้เอาไปบูชาเป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่าการได้มีหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ย เป็นมงคลในบ้านเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยทีเดียวนะครับในประวัติศาสตร์ท่านลอยน้ำมาทวนน้ำมาได้ ถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ นะครับเป็นนิมิตหมายให้คนได้รู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรเนี่ยครับ มีความอัศจรรย์มากน้อยแค่ไหนนะครับตรงที่ท่านไม่ขึ้นให้เชิญยังไงท่านก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าถึงที่หมายท่านขึ้น เอาแค่สายสิญจน์ดึงนิดเดียวก็ขึ้นมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่นะครับเหนือความเชื่อถือเหนือความคาดหมายนะครับ ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ นะครับมีทั้งหมดสี่พี่น้องหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดเขาตะเภาหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดบ้านแหลม นะครับสี่พี่น้องลอยน้ำมีโอกาสได้กราบไหว้นะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเรานะครับถือว่า ไปเสริมดวงชะตาบารมีเราขอความศักดิ์